เฮ้ยเขาเอาสุดเหรอ เอาสุดไม่เอาทรงเหรอ เอาสุดไม่เอาทรงเหรอ เอาดิ เอาสุดไม่เอาทรง โอเค สวยครับ โอเค สวยอยู่ สวยครับ โอเค สัตว์นี้สวยอยู่เลย
Being screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
ขออนุญาตให้พื้นที่สปอนเซอร์นิดนึงนะครับ Kha'Zix Mid OP ขอนำเสนอ เพจพ่อมดเคเวเปผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน เติมถูกเติมไว เติมได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่นเคเวคอยคุ้มสุดๆ เติม LL WildRift ใช้เพียงแค่ Riot ID เท่านั้นโปรโมชั่นเพียบใส่โค้ด Kha'Zix รับส่วนลดเพิ่มเติมอีกนะ กิจกรรมฉลองครบรอบ 100,000 ไลค์ที่หน้าเพจลุ้นรับของรางวัลแจกแบบจุกๆ มูลค่ามากกว่า 100,000 บาท เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องเคเบิลเปย์อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ รายละเอียดอยู่ที่ใต้คำอธิบายใต้คลิปช่อง YouTube เลยนะ เอาเลยครับผมกาสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมและตอนนี้ในเกมของ Legend WildRift เป็นเช่นเคยนะครับเราวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนนะครับมาดูนะครับผมไอเทมของตัว Kai'Sa ในปัจจุบันกันนะว่าเขาเล่นอะไรกันประมาณไหนเนาะก็จะเป็นการแนะนำไอเทมให้แบบคร่าวๆนะครับผมแล้วก็มี gameplay ให้ดูด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่บิวไอเทมของ Kai'Sa ปัจจุบันที่ผมจะมาแนะนำกันในคลิปนี้เลยนะ นี่นะครับผมหน้าตาไอเทมของตัว Kai'Sa ใน build ปัจจุบันก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมก็มาเริ่มกันกับไอเทมชิ้นแรกครับ The Collector นะครับผมก็ The Collector เนี่ยจะมาช่วยในเรื่องของการปิดคิวนะครับของ damage ในช่วงต้นเกม ก็คือตัวของ Kai'Sa เนี่ยในช่วงต้นเกมเขาอาจจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ว่าเขาจะมี skill passive ที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงถ้าเกิดทำให้มันแตกได้นะเอามาควบคู่กับความสามารถ Collector ทำให้ตัวของ Kai'Sa สามารถเก็บงานได้ดีมากๆนะแล้วก็รองเท้านะครับผมก็แนะนำเป็นรองเท้าดูดเลือดด้วยความที่ว่า build เนี้ยมันเป็น build ที่เน้นคี100%เนี่ยจึงทำให้ตัวละครของ Kai'Sa นะไม่มี sustain หรือการดูดเลือดเลย เพราะฉะนั้นรองเท้าดูดเลือดเนี่ยค่อนข้างที่จะตอบโจทย์สำหรับตัว Kai'Sa มากๆนะครับต่อไปก็เป็นตัวของดาบทองหรือโซลารีนะครับเมื่อทำการใช้ skill นะครับก็ทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะมีอัตราคีเข้าความแรงโจมตีแล้วก็เร่ง skill ให้ด้วยก็ทำให้ตัวของ Kai'Sa นั้นใช้ skill ได้ต่อเนื่องยิ่งขึ้นโจมตีได้แรงขึ้นนั่นเอง แล้วก็จะเป็นตัวของ IE ครับเอามา boost critical ให้รุนแรงยิ่งขึ้น Mortal Reminder ครับผมเอามาใช้ในช่วงของ late game นะตีตัวแทงแล้วก็ตัดเลือดฝั่งตรงข้าม แล้วก็เกราะตายเกิดสำหรับคนชอบนะ แต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบเกราะตายเกิดนะก็มีไอเทมให้นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Bloodthirster นะครับผมหรือตัวของImmortal นะครับผมนี่ชิวโบนะ แล้วก็จะมีในส่วนของไอเทมบางประเภทที่สามารถออกได้นอกเหนือจากนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Blade of Ruined King ถ้าเกิดเจอตัวเลือดเยอะๆนะครับผม แต่ว่า key item หลักๆก็จะประมาณนี้นะ ส่วนไอเทมชิ้นสุดท้ายก็สามารถปรับใช้ได้ตามความชอบของแต่ละคนนะครับผม มาดูที่หน้า rune กันต่อนะครับ หน้า rune ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเป็น rune ของ Con เนี่ยด้วยความที่ว่าตัวของ Kai'Sa เนี่ยมีความสามารถในเรื่องของการ buff ความเร็วโจมตีอยู่แล้ว จึงทำให้ไม่ต้องเอาไอเทมพวกแบบหรือเอา rune ของ tempo อะไรมานะเอาเป็นตัวของ Con มาก็จะดีแล้วก็ Con เนี่ยพอเก็บ stack ครบมาได้โบนัสดูดเลือดด้วยนะครับ แล้วก็นี่ครับผม rune นี้ก็คือมาเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวของเรานะจากการโจมตีนะครับ แล้วก็ rune นี้โจมตีตัวละครเลือดน้อยให้รุนแรงยิ่งขึ้น แล้วก็ rune buff ความเร็วโจมตีให้เยอะยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ rune รองอันนี้ก็จะเป็น rune สายเขียวก็คือเอามาบล็อกการโจมตี 3 ครั้งนะเอาไว้กัน burst นั่นเองนะครับนี่จะเป็นหน้าตาของ build Kai'Sa ใน patch 5.1 นะครับผมก็เดี๋ยวไปดู gameplay ต่อเลยว่าเป็นยังไงนะครับ ก็เจอเป็นคู่กับตัวของเรโอน่ากับเวนเนี่ยก็ต้องตัวระวังของ support ฝั่งตรงข้ามให้ดีๆนะ
My suit hungers.
ก็ในยุค patch ก่อนหน้านี้ตัวของ Kai'Sa จะเก่งมากๆนะที่เป็น build ของตัว Dark Blade นะครับแล้วก็ตามด้วยตัวของNashor's
Tree.
Tooth นะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้มาเล่น build นั้นนะผมจะมาเล่นเป็น build แบบ สายคีให้เพื่อนๆดูนะครับผม โอ้ย โอ้ยนี่แน่เจ็บนะ
You're the hunted.
เนี่ย เฮ้ยเขาเอาสุดเหรอเอาสุดไม่เอาทรงเหรอ เอาสุดไม่เอาทรงเหรอ เอาเด เอาสุดไม่เอาทรง นะครับผมก็วันนี้จะมาเล่นเป็นบิวสายคีเลยนะ ก็เป็นแนวทางเป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆนะว่า Kai'Sa ในปัจจุบันเขาเล่นประมาณไหนกันเนาะ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า
Void will never learn.
ปัจจุบันนะการออกรองเท้ามาชิ้นแรกเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีนะครับผมแต่ว่าตัวของ Kai'Sa มันจะเป็นช่วยในเรื่องของการที่แบบพอเราออกไอเทมชิ้นใหญ่มาแล้วมัน evo skill ได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมจะไปเน้นในเรื่องของการออกไอเทมชิ้นใหญ่ก่อนออกรองเท้านะสำหรับตัวของ Kai'Sa นะครับผมจะทำให้ตัวของ Kai'Sa evo ไวนะถ้าเกิดเราไปออกรองเท้าก่อนเนี่ยแล้วค่อยไปออกไอเทมชิ้นใหญ่เนี่ยมันทำให้ตัวของ Kai'Sa นะครับผม evo skill ได้ช้านะถ้าเกิด evo ไม่ทันก่อนมังกรตัวแรกเนี่ย Kai'Sa สู้ยากอยู่นะครับ โหป่าเรา ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเดี๋ยวโดนเกี่ยวเดี๋ยวโดนเกี่ยว
They run.
นี่ไง ใครก็ได้ครับจังหวะนี้ เอาแล้วผมโดนดีดไง
I return stronger than
โอเคโอ้โหจังหวะ passive มันแตกพอดีนะช็อตเมื่อกี้ ไม่อะ double kill ไปเอาเพย์อีกแล้ว โอ้แต่ตัว support ผมตายอ่ะเศร้าเลย โอเคตอนนี้ผมได้ตัวของ The Collector แล้วนะครับสำหรับไอเทมชิ้นแรกของผมนะ ของถือว่ามาไว ครับตอนนี้ผมจะค่อยออกรองเท้านะครับ
Suit hunting
Evo Skill 1 นะครับผมเพราะว่ามันเป็น skill ที่ทำให้ตัวของ Kai'Sa นั้น trade ได้ง่ายขึ้นแล้วก็เคลียร์ wave ได้ไวนะ โอเคผมถอยก่อนแล้วกัน โอเคเขาหิว
Stronger than I left.
เฮ้ยผมโดนดีดนั่นไงผมว่าละ แต่ว่าการล่อซื้อครั้งนี้ไม่ค่อยเป็นผลเท่าไหร่โอ้โหเรากด ulti ไม่ทัน การล่อซื้อครั้งนี้ไม่เป็นผลดีเท่าไหร่นะครับผมกลายเป็นพลาดเลย อันนี้ผมประมาทเองนะครับน่าจะถอยตั้งแต่แรก โอ้ น่าจะโดนครับดูใครกำแพงแบบนี้เวนดีดต่อ แต่ตัวของเราติรุตมา
Slain. Top turret is under attack.
ตายครับแบบนี้
I like
Enemy slain.
โดนตอกซะ โอเคเดี๋ยวผมจะไม่รอขนาดนั้นละเมื่อกี้
On my way.
เกินคาดครับตัวของยาโสมานะ ถ้าตัวยาโอไม่มาน่าจะสวนได้อยู่แล้วเกิดเมื่อกี้ผมกด ulti ทันน่าจะทำการเอาเพย์ตัวของเวนได้ด้วยนะแต่กด ulti ไม่ทันนะเป็นช็อตพลาดของผมเลย
Your team has slain the dragon.
สวยครับ
The enemy team has slain the Rift Herald.
พลาดไป ช้าไป นี่แน่ ยาโอหายแล้ว
Danger.
ในการที่ยาโอหายแบบนี้
This world is We decide into what.
อ้าวเฮ้ย แล้วมาจริงเมื่อกี้ผมหยุดนะ น่าจะมีโอกาสได้ครับเข้ามาเปิดในป้อม
Ally slain.
เฮ้ยเราตัวของ
Void rule number 1. Don't.
โอ้โหทันไหมเนี่ย นี่ไงแล้วผมมา พระเอกมาตอนจบครับ
Double kill. Ally slain.
โหแล้วตัวของ
Shut down.
เวน
Oh.
จัดไปที่เป็น คิว
It's a good day for a hunt.
Triple kill.
โอเค คุ้มครับช็อ ตนี้
You are on a killing spree.
Coward.
Enemy slain.
You're the prey.
First turret destroyed.
แต่ป้อมใกล้หมดแล้วด้วยนะเดี๋ยวผมเอาตัวป้อมกลางให้ป้อมบนนะครับผม
This skin lives on me
10 วิเท่านั้น
and hunts me.
ไป skill หนึ่งเคลียร์ creep ไป
Enemy killing spree.
โอเคได้ครับ โอเคทีนี้ผมจะกลับบ้านไปออกของ เลยเดี๋ยวไปป้อมกลางต่อนะ
Enemy turret destroyed.
โหแล้วยีเราโดนหนักว่ะ
Middle turret is under attack. Enemy slain.
โดนหนักว่ะ โดนหนักว่ะ ข้างหลังก็ได้ครับ
Turret lost.
อุ้ยแล้ว เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีนะครับสำหรับช็อตเมื่อกี้
Killing spree.
โอเค
Shut down.
เมื่อกี้ผมจะยิงตัวของเรียนาแต่ว่ามันไปเล็งตัวของ
I can
ตัวของฟิโอล่าเนี่ย
who could not.
ไม่ได้กดลากนะ
Enemy turret destroyed.
โอเคกดวินบอลไปแล้วสวยครับ
Top turret is under attack.
แล้วตัวของโอลาฟฆ่าได้ไหมไม่ใช่นอติรุสโอ้โหแตกเลย
Rampage.
โดนระเบิดโซน่าเข้าไป ปล่อยรีบชนใครวะนะ
Come on, let's go.
โหแต่ป่าเขาดีเลยจัดเลยเนี่ย ตอนนี้หรอรีบไปไม่ถึงฝั่งฝันแน่นอนอ่ะ
On my way.
โอเค นั่นกลับเรากลับก่อนนะ มังกรใกล้เกิดแล้ว
Danger. Bottom turret is under attack. Turret lost.
โอเค
On my way.
เดี๋ยวผมต้องรีบกลับไปกันต้องรีบกลับไปช่วยโซน่าวะ
Way has slain the
แล้วเขาถอยเราก็ไม่ต้องกลับครับ
Die here, creature.
เฮ้ยแต่ว่าโดนดักปิดได้อยู่
Danger.
This suit hunts in the manner I choose.
อันตรายครับอันตราย ยิง
This skin lives on me and hunts with me.
นั่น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  เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ หามุมยิงไปครับ เนี่ยด้วยความที่ว่าวีโก้มันเป็นตัวแบบนี้ครับ
Ally.
นี่ติดคอลเลกเตอร์ตายไป
Rampage.
ปึ๊บโอ้โหผมกดตีไม่ได้
Slain.
โอ้ไม่สวยครับไม่สวยอย่างแรงช็อตนี้
Enemy double kill. Ally slain. Ally slain.
ประมาทอีกแล้วประมาทอีกแล้วนะครับ Kha'Zix Mid OP ติดห้าวไปหน่อยครับเกิดแล้วห้าว โอเคผมว่าเดี๋ยว Mortal Reminder ชิ้นต่อไปต้องมาละ อ้าวใจตรงกันอีก เอา เอาเอาเอา
Vital flight.
You have slain an enemy.
โดนคอลเลกเตอร์ครับปิด damage ตายไป damage เราค่อนข้างหนักมากตอนนี้ แล้วผมก็แตกไปอีกตามเคยครับเพราะฝั่งตรงข้ามโฟกัสผม
Ally slain.
โอเคมุมนี้ไม่สวย
Ally slain.
มุมนี้ไม่สวยจริง
Enemy double kill. Ally slain.
โอเคแล้วฝั่งตรงข้ามไม่เปิดบาลอนต่อโอเคโชคดีไปครับ หรือเปิดวะอาจจะเปิด โดนฝั่งตรงข้ามโถมใส่ก็คือจบเลย เมื่อกี้ผมไม่ได้ห้าวแล้วนะผมเลิกห้าวแล้วด้วย เพื่อนใจเย็น
Oh, tree. How I missed them.
โดนล่อซื้ออ่ะ
Under attack. Turret lost.
My suit clean.
Enemy.
โอเคสวยครับ โอเคสวยอยู่
Enemy slain.
สวยครับ
Double.
โอเคสัตว์นี้สวยอยู่เลย
Turret is under attack.
ต้องมีคนกลับบ้านไปกันไหม
Lost.
เขามีบาลอนอ่ะโอเคฝากโอลาฟด้วยแล้วกัน
Enemy
จะทำให้เราผิดหวัง
destroyed.
แค่กันบ้านไม่น่าจะยากเท่าไหร่โอเค จบเลยก็ดีครับ
Enemy turret destroyed.
โหโลโคตรเยอะเลย คีปไม่พอจบทันไหมเนี่ย
Turret lost.
จบไม่ทันครับ
This skin lives on me and hunts with me.
โอเคเดี๋ยวเรากลับไปมังกรก็ได้นะ
On my way.
เฮ้ยเราวาร์ปกลับไม่ได้ด้วยชิบหายละ อย่าพึ่ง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 
Others who could not.
เดี๋ยวเราพลาดอีก โอเค
Unstoppable.
Kai'Sa, remember.
โอเค ใครโดนมานะ
This suit hunts in the manner I choose.
Attack the dragon.
ไหนเห็นไหมเขาจะโฟกัสผมจริงๆแล้วเนี่ย นอติลุสยืนให้หน่อยเพื่อน ฟรีฟรีฟรี
Enemy slain.
ฟรี ฟรี มา
Kill.
เวนไปไหนแล้วไม่รู้ โอเคเราได้3มังกรโซดากอนถือว่าสวยงามอยู่ครับ
Your team has slain the dragon.
ดีนะตอนนี้ป่าเราเป็นงานอยู่นะครับไม่งั้นเราจะลำบาก
Killing spree.
โอเคแล้วตัวของเวนตาย ถ้าเกิดว่าออกไปชิลโบก็ดีนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามชอบโถม
Monsters are everywhere.
มันได้โล่ได้ดูดเลือด แต่เซเตอร์ถ้าโดนซีซีโถมไม่ได้ตีก็เท่านั้นนะแต่ตัวของImmortal มันยังช่วยในเรื่องของการที่แบบ เราจะตายอ่ะเราก็ยังอันนี้ได้อ่ะ
Page.
3นัดแตก
Unstoppable. Shut down.
3นัดแตก
Double kill. You are dominating.
โอเคอันนี้จบได้เลยครับ
Ace.
อันนี้คือจบเลยครับผมฝั่งตรงข้ามมาพลาดกันแบบนี้ โอเค
Victory!
Exploit their weakness.
โอเคครับจัดไป15คิวช่ำๆครับตานี้ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปของ Kai'Sa ใน build ปัจจุบันนะก็คือคลิปนี้มันเกิดขึ้นก็เพราะว่ามีน้องๆนะครับผมนะครับทักมาในเพจ Facebook ของผมนะก็แบบว่ามาถามว่า build Kai'Sa ในปัจจุบันเล่นยังไงออกของประมาณไหนก็นี่ก็จะเป็น build อีกหนึ่งทางเลือกที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะสามารถเล่นได้นะครับผมก็เป็น build ที่ผมรู้สึกว่าน่าจะโอเคที่สุดใน Kai'Sa ปัจจุบันตอนนี้แล้วนะครับก็ถ้าเกิดเจอ build อะไรดีๆหรือใครที่เป็น main Kai'Sa มี build ที่โหดกว่านี้ก็สามารถแนะนำกันได้นะครับผมสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะว่ามี build ไหนแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวเพื่อนๆดูนะครับผมว่า Kai'Sa build นี้เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคลิปเลยนะส่วนใครที่อยากได้คลิปอะไรอันไหนๆก็ถ้ามีโอกาสได้เล่นผมทำให้ดูแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมสามารถ donate เป็นกำลังใจให้กันได้นะไม่ว่าจะเป็นระบบ Super Thanks หรือพร้อมเพย์นะเป็นค่าขนมให้ผมเนี่ยจะมีกำลังใจในการทำคลิปมากๆเลยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ